อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็นะครับ วันนี้ดังที่เขียนเอาไว้นะครับ ที่ว่าอยากเจอไม่ใช่จะถกเถียง เพียงแค่จะเอาตำรับตำราให้ดู แล้วก็ให้ท่านอ่านเท่านั้นเอง ก็คือสิ่งนี้ไม่ได้ทักมาใน Messenger นะ ไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวข้องกับคำตอบของผมที่ตอบไปตอนที่สอนผู้หลักผู้ใหญ่ ผมพูดว่าผมอยากเจอท่านอาจารย์ยูซุฟ พงษ์กวีจัง จริงๆ ไม่ใช่คิดจะไปถกเถียงอะไรหรอกครับ มาถกเถียงผมไม่ทันเขาอยู่แล้วครับ เขาคนมีความรู้เยอะแยะนะครับ ความรู้ที่เกินตำรับตำราด้วยนะ ก็ผมเพียงแค่ว่าสิ่งที่ผมบอกผู้หลักผู้ใหญ่ผมไป แล้วก็เวลาไปฟังแล้วก็มันเหมือนกับขาวกับดำ ท่านอาจารย์ยูซุฟตอบอีกอย่างหนึ่ง แล้วตอบก็เป็นลักษณะที่ชี้ว่าสิ่งที่ผมตอบไปน่ะผิด ไม่ถูก ไม่ใช่สูตรนบีนะ เป็นสูตรของอิหม่ามชาฟีอี อะไรลักษณะแบบนั้นน่ะ ก็ผมก็เลยบอกไปว่านะ ผมแนะนำอย่างนี้อย่างนะ ผมเล่าให้ผู้ใหญ่ท่านนั้นฟังด้วยว่า สมัยที่ผมเรียนอยู่ที่ปอเนาะทะอิด ยังไม่ได้ขึ้นชั้นโตเลยนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นชั้นอาจารย์ยะฮยา ลาติฟี อาจารย์ตายุดดีนเลย คือทุกปีที่ปอเนาะทะอิดเนี่ย เขาจะมีงานประจำปี ในคืนที่สองนะ คืนที่สองก็จะมีบรรดาคณาจารย์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มาร่วมเสวนา คนฟังเยอะครับ อาทิเช่นนะ อาจารย์ยูซุฟ มุฮัมมัดอาลี ท่านนี้จะเป็น พอเวลาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาพูดที่ปอเนาะทะอิด ส่วนใหญ่แล้วก็อาจารย์ท่านนี้จะเป็นผู้ดำเนินรายการ อาจารย์อิสมาแอล โพกระเจนนะ โต๊ะครูเขียวหวานนะ ปอเนาะเขียวหวาน <coughs> แล้วก็ท่านอาจารย์ยะฮยา ลาติฟีนะ ท่านอาจารย์สุดใจ วงศ์อารี ท่านอาจารย์อับดุลสมัด บึงสิงห์นะ ที่ผมพบเห็น ที่ผมเคยเจอนะ ประจำเลยนะครับ เวลาที่เขามาขึ้นพูดเนี่ย ขึ้นสนทนากันเนี่ย แล้วอาจารย์ทุกท่านจะมีสเต็ปเดียวกันหมดเลยนะครับ มันเหมือนกับที่คุณครูตายุดดีน ลาติฟี อัลลอฮ์อัลมารฮูม อัลลอฮ์ยารฮัม ท่านสอนกับผมในห้องเรียน <coughs> คืออย่างนี้ครับ มัสอะละห์ต่างๆ มัสอะละห์ต่างๆ ปัญหาต่างๆ เวลาที่เขาจะตอบ เราดูจากอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์อิสมาแอลโพกเจน ท่านจะเรียกอาจารย์ยะฮยาของผมว่าท่านครูอาจารย์ยะฮยาลาติฟี ท่านครูอับดุลซอมัดนะ ท่านครูใคร ท่านครูสุขใจวงอารีนะ แล้วก็ครูอะไรอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยว อาจารย์อับดุลกะรีมนะครับ หลังสัน ที่จะเป็นประจำเลยนะครับ มาเป็นประจำทุกปี เวลาเขาคุยกันเนี่ยครับ เขาไม่ได้จบตรงที่ว่าหะดีษนบีว่ายังไง กุรอานว่ายังไง เขาจบตรงที่ว่า กิตาบเล่มนี้ว่าอย่างนี้ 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 เราจะเห็นนะครับ โอ้โห คุยกันหูแดงในบนเวทีอะครับ แล้วเวลาสรุป <coughs> ท่านอาจารย์ยะฮยา ท่านครูยะฮยา ในปัญหาที่เราถกกันเนี่ย <coughs> ในฐานะที่ท่านครูยะฮยามีประสบการณ์ในการเรียนที่มักกะห์นาน เรียนที่มะดีนะห์ด้วย ท่านครูยะฮยามีความคิดยังไง เนี่ยเวลาที่เขาคุยกัน คุยกันเหมือนทะเลาะกันนะครับ เขาเรียกว่าบะฮัส ภาษาหนังสือ เหมือนทะเลาะกัน หูแดงเลย อ้างอิงหลักฐานกันมา อ้างอิงหะดีษกันมา อ้างอิงกุรอานกันมา พอสรุปแล้วปุ๊บ เขาจะวกมาหากิตาบ วกมาหากิตาบ และกิตาบที่ท่านอ้างอิงเนี่ย เริ่มจากในเวอร์ชั่นมาลายูนะ เริ่มจากหนังสือมุตลาอิลบัดไร เริ่มจากหนังสือบุกยะตุตตุลลาบ หนังสือกัชฟุลลิซามนะ <coughs> และอีกหลายๆเล่มที่ผมได้ยินอยู่ประจำประจำมัสอะละห์ฟิกฮ์ เวลาที่ท่านอาจารย์ยะฮยาจะย้อนไปสู่มุตลาอิลบัดไร <coughs> ย้อนไปสู่บุกยะตุตตุลลาบ ย้อนไปสู่กัชฟุลลิซาม อยู่สามสี่เล่มนี่แหละครับ แล้วก็พอเวลาอ้างอิง เวลาที่อาจารย์ท่านอื่นๆ อ้างอิงที่เป็นตัวบทภาษาอาหรับนะ ก็จะไม่พ้นกิตาบที่ผมบอกนะครับ กิตาบอิกนะ กิตาบอิกนะฮาชียะห์ ชะรอของอิกนะก็คือหนังสือบิยัยริมีอัลลคอตีบ แล้วก็หนังสือที่ท่านอ้างอิงฟัตฮุลวะฮาบ นิฮายะห์มุกนีมุฮตาด กอลยูบี เนี่ยไอ้กอลยูบีเนี่ยครับเป็นปัญหามาก คือจบกันตรงนี้ครับ จะรู้หมดจะรู้ว่า กิตาบกอลยูบีนี่สำคัญ ผมจะไม่คุยตรงนั้นก่อนนะครับ พอเวลาท่านรวบยอดท่านครูยะฮยา ในมัสอะละห์ที่เราบะฮัดกันเมื่อกี้ถกเถียงกันเมื่อกี้ ทัศนะเป็นอย่างนั้นคนนั้นขีลาฟอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงุ้นอย่างนี้ ท่านครูยะฮยาตอบยังไง ท่านครูยะฮยาตอบปั้งเลย เวลาตอบสรุปไม่ใช่เอากิตาบใหญ่ตอบนะ หนังสือมุตละอินบัดไรปัญหานี้ ตามทัศนะที่มุอ์ตะมัดของมัซฮับชาฟีอีเป็นอย่างนี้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 นี่คือคำตอบ โอ้โหตอบง่ายจังเลย แล้วก็ เวลาที่เขาคุยกันเนี่ย อันนี้นอกรอบนะผมเป็นคนซนนะแอบไปดู พอเวลาท่านอาจารย์อิสมาแอนโพกระเจนมาหาอาจารย์ยะฮยาเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ท่าเรือ นั่งอยู่ที่ศาลาหน้าบ้านเขาท่าเรือ ท่านครูนะ <laughs> อาจารย์อิสมาแอนจะขึ้นคำว่าท่านครูตลอดเลย ท่านครูยะฮยา ช่วยสรุปเรื่องนี้ให้ฟังที ท่านครูยะฮยาทำไงครับ บอกกับครูอิสมาแอนว่าครู ดูหนังสือเล่มนั้นดูหนังสือเล่มนั้นถ้าภาษาอาหรับ ดูหนังสือเล่มนั้นดูหนังสือเล่มนั้นถ้าหนังสือภาษามาลายู แล้วก็ในวิชาฟิก เราอาจจะพูดให้เขาฟังได้ทัศนะที่ดออีฟ แต่เวลาจะตอบให้เขาปฏิบัติและเราปฏิบัติให้เอาทัศนะที่มุอ์ตะมัด จบครับ ผมจึงบอกว่าผมคุยกับ อาจารย์ที่เห็นต่างเนี่ยได้ง่ายเลย ได้ง่ายเลยนะครับเห็นต่างได้ง่ายเลย ยกหะดีษขึ้นมา ยกกุรอานขึ้นมา แล้วก็บอกกูกลม บอกกูกลม นี่นะเราเอาหะดีษเราเอากุรอานนะ เราเอาหะดีษเราเอากุรอาน เราตามนบีเราตามกุรอาน พอตามนบีตามกุรอานปั๊บ เอ้ยแล้วก็ที่อุลามะตามที่อุลามะเขียนกิตาบมาการังหนังสือมาเนี่ยเขาไม่ตามกุรอาน พอเวลาคุยอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ครูดินบอกเอง คนที่เขาถือกิตาบตอบเนี่ย เขาอยู่ในหลักใหญ่ ในหลักใหญ่ของวิชาการทั่วโลกนะถึงหากแม้นว่าเราจะเด็กๆแล้วบอกเรามีความรู้นิดเดียว เธอเอาสิ่งที่ฉันไปบอกเธอไปเนี่ยบอกกับคนอื่น เขาเข้าสี่หลักเลยนะ มอซอดิรุลอิสลาม อัรบะอะอัชยะ ที่มาของหลักการอิสลาม มาจากสี่อย่าง หนึ่งกุรอานสองหะดีษ นะ กิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ที่เขาว่ากันนะกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์ อิจมะอุลามะกิยาส ไอ้ตรงอะไรกุรอานหะดีษนะกิตาบุลลอฮ์ซุนนะห์เนี่ยไม่ค่อยมีใครเถียงกันหรอกครับ อิจมะอุลามะ ไอ้ตรงอิจมะนี่สำคัญ อิจมะอุลามะสี่มัซฮับ หรือว่าอิตติฟากสี่มัซฮับ ไอ้คำศัพท์แสงพวกเนี้ย ไม่ใช่เขาคิดเองเออเองนะ เขากลั่นกรองมาจาก กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์นะ โดยมีเครื่องมือคืออุซูลุลฟิก โดยมีเครื่องมือคืออุซูลุลฟิก นะ ถ้าคุยเรื่องหะดีษก็มีอุซูลหะดีษถ้าคุยเรื่อง หะดีษก็อุซูลหะดีษถ้าคุยเรื่อง ตัฟซีรก็อุซูลตัฟซีร และการที่จะเข้าไปสู่ มีเครื่องมือเข้าไปสู่อุซูลต่างๆนั้น มันก็ต้องมีอิลมูอะละ มันก็ต้องมีอิลมูอะละอิลมูอะละ เขาเรียกว่าความรู้ชนิดเครื่องมือ มันหนีไม่พ้นครับ ต้องรู้ไวยากรณ์นะฮูซอรอฟ ลูกอ ศัพท์ภาษา ต้องมีบาเดีย ต้องมีบายานต้องมีมันติก ต้องมีมากูลาต ต้องมีมาอานี ไอ้ถามว่าเฮ้ยเราจะหยิบหะดีษกุรอานมาเนี่ย แล้วก็มาถึงวิเคราะห์โครมโครมโครม แล้วก็ตอบโครมโครมโครม อย่างนี้มันใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปเจอกับบรรดาคณาจารย์ที่เขาเรียนผ่านมา ผมอ้างอิงเลยว่าผมถามจากลูกผู้พี่ผมนะ ก็คือดร.วินัยเชื้อดีหรืออาจารย์มุฮัมมัดเชื้อดี ว่ากิตาบฟิก ที่บังเรียนมา ในสมัยที่บังเรียน <coughs> ในอัซฮัร มหาลัย เขาใช้กิตาบอะไรเป็นพื้นฐานผมก็ฟันธงป้าเลย เสียงแห้งนะครับ ฟันธงโป๊ะเลย เพราะลูกผู้พี่ผมบอก เขาใช้หนังสืออิกเนาะ อิกนะ นะใช้หนังสืออิกนะ อิกนะเรียนที่ปเนาะอยู่ เวลาเราไปคุยกับเขาเขาเรียนหนังสือเล่มนี้มา จะจบปี 4มาเนี่ยก็ต้องผ่านหนังสือเล่มนี้ เมื่อผ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บปัญหาที่เขาพูดเนี่ย มันฉีกไปจากคำตอบ ในหนังสือเล่มนี้ เพราะสิ่งที่ผมตอบไปที่มันขัดแย้ง <coughs> ขัดแย้งกับท่านอาจารย์ยูซุฟ ทำไมผมจี้ไปที่อาจารย์ยูซุฟพงศ์กวีคนเดียว เพราะว่าผู้ใหญ่ผมฟังคนนี้ครับ ชอบฟัง ผมก็บอกให้เขาฟัง ว่า ถ้าเอาตรงนี้ในเรื่องนี้ ที่อาจารย์ยูซุฟตอบมาไม่ตรงกับผม เปิดหน้านี้แล้วก็ให้เขาอ่าน เพราะเขาอ่านอาหรับออก เขาอ่านอาหรับออกเขามีเครื่องมืออาละ ผมบอกเงียบจอดครับ มันจะตรงกับที่ผมตอบ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรครับเพราะฉะนั้นคุยง่าย ถ้าคุยในเชิงวิชาการเนี่ยคุยง่ายมากเลย นะแล้วก็ เรื่องกียาสเนี่ย <coughs> เรื่องกียาสเนี่ยครูดินบอกเลยนะ เราอย่าไปช่วยนะเราบอกว่าเราเรียน มาซอดิรุลอะห์กามมาแล้วปุ๊บเรื่องกียาสเราจะมากียาสเองไม่ได้ไม่ใช่เรา เราจะกียาส เราก็ต้องดูมัสอะละห์ที่เขา อุลามะเขากียาสมานั่นคือความปลอดภัยที่สุด เราไม่ใช่ มาใช้ความรู้ความสามารถอินมูอาละนิดหน่อยเนี่ย ลูกก็ยังแตกฉานไม่กี่ตัวยังต้องอาศัยตัวเบสจากครูอยู่เลยเนี่ย เราจะไปกล้านะ ถ้ากล้าแสดงว่าเหิมมากแล้ว ภาษาใต้เรียกว่าเอิดมาก เนี่ยระดับเพราะก็ผมบอกแล้วผมไม่มีระดับอะไรทั้งสิ้น ผมเพียงแค่เรียนรู้มาแล้วก็ที่ครูให้โรเบิร์ตเอาไว้ นะในเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ผมสามารถแถลงไขได้ว่า อิบารัตเป็นอย่างนี้ วิชานะฮูเป็นอย่างนี้ นะเอาลีลาของบรรดาคณาจารย์รุ่นใหญ่เขาตอบบนเวทีเอาลีลาเอาวิธีการ ในการบาฮัตของเขาที่เรารับฟังมา บอกต่อ มันก็จะพบความกระจ่างไม่อึกอักอะไร นะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปสำหรับผม ผมไม่ได้ต้องการที่ว่าจะพบปะแล้วก็อัปเดตเครดิตล้มเขา ผมไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ หรือให้เขามาล้มเราไม่ใช่ เพียงแค่เอาหนังสือจิ้มให้ดูเท่านั้นเอง ถ้าคุยเรื่องอะกีดะห์ที่มันไม่ตรงกัน ญาติผู้ใหญ่ผมฟัง ผมก็อาจจะเอาหนังสือฟาริดะห์ เฮ้ย ฟาริดะห์เขาผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่บอก เฮ้ย มาลายูเอง มาลายูกิตาบตัวเมีย อ้าว เอากิตาบชุรกูวีให้อ่าน ก็อ่านไม่ได้อีก ยังต้องอาศัยแปลอีก แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องหะดีษเรื่องกุรอานนี่นะ ไอ้คนที่หยิบหะดีษมา เขาต้องรู้หลายมุมนะ ไม่ใช่แปลได้อย่างเดียวนะ คุณตะยุดินบอกที่จะเอามาเป็นหลักฐานได้ สังเกตง่ายๆ หนังสือบูลูกุลมารอม หนังสือบูลูกุลมารอม ที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องหะดีษอะห์กาม พอเราเข้าไปเรียนเราอ่านออกนี่ เรารู้อิบารัตเนี่ยนะ ของชาฟีอีว่าอย่างนี้ ของฮัมบาลีว่าอย่างนี้ ของฮานาฟีว่าอย่างนี้ มันเรื่องของเขาทั้งนั้น เรื่องของระดับอาเลมอุลามะทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องเรา เรื่องเราเราจับอันเดียวพอ เรียนจากครูมา ครูมัซฮับชาฟีอี ตอบตามมัซฮับชาฟีอี เลือกทัศนะมุอ์ตะมัดตอบ ส่วนทัศนะดออีฟไปคุยกันสองคน ถ้าจะปฏิบัติ ว่าตามท่านไหนมีวิธีการอย่างไร เรียนรู้ให้ละเอียดก็ถือปฏิบัติได้ อย่าไปฟัตวาทับคนอื่น อย่าไปเอาสิ่งนี้สอนคนอื่น สอนไอ้เข้ให้ว่ายน้ำ <laughs> อาจารย์ อัลลอฮฺยะรฮัม อาจารย์ตะยุดีน ลาติฟีบอกอย่างนั้น เราเองคนที่ตอบก็ปลอดภัย ไม่ข้ามหน้าข้ามตาอุลามะ ง่ายครับ คุยกับบรรดาคณาจารย์เนี่ยคุยง่ายเลย ไม่รู้ว่าเขาจะง่ายตามผมหรือเปล่านะ ผมมองว่าง่าย คือมัสอะละห์ต่างๆ เนี่ย มันจบแล้วครับ มันจบแล้วในกิตาบ แล้วเรื่องของการกิยาส เรื่องของการเทียบเรื่องเนี่ยนะ ก็เรียกว่ามัสอะละห์อิจติฮาดี ปัญหาเนี่ยที่เราต้องมีการอิจติฮาดวินิจฉัยกันใหม่เนี่ยนะ เราเนี่ยความรู้เราเนี่ยถึงหรือเปล่า แล้วก็เวลาจะอ้างอิงหะดีษ อ้างอิงกุรอานเนี่ย มันตรงกับเรื่องหรือเปล่า ไปดูหลักวิชาอุซูลที่เขาใช้กันยังไง อุซูลุตตัฟซีรเขาใช้กันยังไง อุซูลุลฟิกฮ์เขาใช้กันยังไง เพียงพูดแค่นี้ พอเถอะ <laughs> จบมาแค่ไหนก็หยุดเถอะ คุณรู้อารัตไม่ครบ แล้วก็คุณใช้วิชาอารัตไม่เป็น คุณตามเขาเถอะ ตามสิ่งที่เขาตอบมา ในกิตาบตุรอสเนี่ย จบแล้วครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องถกเถียง นั่นคือสิ่งที่ผมบอกนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่าน และผมทำคลิปนี้เป็นหลักฐานว่าที่ผมอยากเจอเขาไม่ใช่จะคิดจะถกเถียงเอาชนะไม่ใช่ ผมเพียงแค่อยากเอาหนังสือเอาเรื่องนี้ท่านตอบแบบนี้ไม่ตรงกับกิตาบเล่มนี้ แล้วท่านว่า สิ่งที่ท่านตอบคือตามนบี และในกิตาบนี้ตามใคร ในเมื่อ อุลามะ เจ้าของกิตาบอิกนะก็ดี เจ้าของกิตาบมุกนีก็ดีเจ้าของกิตาบนิฮายะก็ดี เจ้าของกิตาบตุฮฟะก็ดี เจ้าของกิตาบอุมก็ดีซึ่งเป็นกิตาบตุรอสทั้งนั้นเลยเนี่ย กิตาบมัจมุของอิหม่ามนะวะวีอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาจะมีอยู่เล่มหนึ่งที่เขาคุยกันจังเลย ฟิกมันฮาจี ผมเคยเห็นหน้าตาครั้งหนึ่งอยู่ใน รถมิตซูบิชิคันขาว รถเก๋งนะของลูกผู้พี่ผมดร.มูฮัมหมัดเชอดี เนี่ย บางมัดก็บอกนี่ฟิกมันฮาจีโกเด็ตมีหรือเปล่า ฉันไม่เอาแล้วคุณมัด ฉันเอาแค่เพียงที่ครูดินสอนพอแล้ว นะ หรือว่าอาจารย์ยายาสอนพอแล้วในแต่ละเรื่องในแต่ละเรื่อง ฉันขี้เกียจอ่านคนขี้เกียจอ่าน ก็เขาก็ตอบเพียงแค่นั้น เขาก็ให้ดูเพียงแค่นั้นโอ้เล่มปึ๊กเลยนะครับฟิกมันฮาจี ก็ เท่านี้นะไม่ได้มีอะไรไม่ได้คิดจะไปทะเลาะไปล้มเขาอะไรไม่ใช่อย่างนั้น คืออยากให้เขาดู ว่าที่ท่านตอบมาอย่างนี้ นะญาติผู้ใหญ่เราโอ้ฟังตามเลยนะ บางทีเขาสอนลีลาเลยนะให้โต้ กับ คนที่เขายึดตามกิตาบเดิมๆที่เขาเรียนจากครูมา อันนั้น สูตรชาฟีอีไม่ใช่สูตรนบีอัลลอฮ์ฟังแล้วขนลุก ผมเลยเอ่ยชื่อตรงๆเลยไงเพราะญาติผู้ใหญ่ผมฟังคนนี้ นะ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นๆที่ผมขำๆอ่ะอย่างเช่นอาจารย์บับเบอรี่ผมก็ไม่ได้ไปเครดิตไม่ได้ ไป คิดจะโจมตีคิดจะหักล้างอะไรเขา ก็จริงๆครับผู้หลักผู้ใหญ่ฟัง ตะโกนคอหอยแทบแตก ทำไมหลานเดชไม่เอาวิธีนั้นบ้างล่ะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่อัคลาก จะบอกว่าเป็นสไตล์มันก็ไม่ได้ ครูที่สอนมาเขากดเราเขาบอกไม่ใช่แบบนั้น ไปไฮปาร์คแบบนั้นนั่นคือไปหาเสียง ไปเปิดเวทีหาเสียงครูตะจุดินบอก อาจารย์ยายาว่าเลยบอกว่า เวลาเรียนหนังสือนะอย่าเขากลาง เรารู้อิลมุอาละเนี่ย รู้อย่างผมได้ฉายาเลยไอ้เปาสรอบอย่างเงี้ย ผมมีความในภาษาเด็กๆเนี่ยมีความเหนือชั้นเรื่องนี้เรื่องวิชาสรอฟ เขาก็เรียกผมไอ้เปาสรอฟไอ้คนขายซาลาเปาสรอฟมันก็เรียกไอ้เปาสรอฟ นะ เป็นลูกศิษย์ของมัดนะฮูอย่างเงี้ย คือ พอเรารู้เรื่องพวกนี้ปุ๊บ ไม่ใช่เอาไปทับคนอื่นเขามัสอะละห์ทุกอย่างอ่ะมันมีตอบในกิตาบเรียบร้อยแล้วคุณดินว่าอย่างนั้นจบ <laughs> เพียงแค่นี้ครับเหมือนกันเวลาผม เกิดมีใครมาตอบเถียงไม่ตรงกับที่ผมตอบตามครูนะ ผมก็เอาวิธีการของครูนี่แหละครับไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องเถียงกันเยอะไม่ต้องบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร่ายตั้งแต่หะดีษนบีอายะห์กุรอานไม่ต้อง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ้าวมัสลาเรื่องเนื้อกุรบาน มัสลาเรื่องสัตว์กุรบานเปิดเลย กิตาบุลอุดฮิยะห์ ปั๊บ1 2 3นับบรรทัดเลย เอ้าอ่าน อิบารัต เดี๋ยวก็เจอจริงครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครตรงไม่ตรง เท่านั้นเอง อย่างอื่นก็ปกติเป็นเพื่อนกันได้ต่อไป ครับผม ว่าหญิง ที่ฟังผมประชายที่ฟังผมเข้าใจวัตถุประสงค์ของผมด้วยนะ ผมต้องการเพียงเท่านี้เอง นะครับ ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์